ตอนนี้มีท่านไหนมีคำถามที่สงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ท่านดรจะให้เกียรติตอบคำถามด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ อยากจะสอบถามท่านดรค่ะว่าวิธีการรับประทานผลิตภัณฑ์ Tomazing Plus นะคะ Tomazing Plus ทู ให้เกิดประสิทธิภาพดีที่สุดเลยอะค่ะ ควรทานกี่มื้อ ถ้าสามมื้อ มื้อไหนดีที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอาการดีขึ้นแล้วอะค่ะ ลดปริมาณได้ไหมคะ แล้วก็ถ้าแบบไม่มีอาการอื่นๆแล้วเลยอะหยุดไปเลยได้ไหมคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณลีครับ การทาน Tomazing Plus อย่างที่เรารู้แล้วนะครับว่า ต่อมลูกหมากโตมันเกิดจากการที่ฮอร์โมนเพศชายที่มีอยู่แล้วรวมกับเจ้าเอนไซม์ตัวหนึ่งมาจับรวมตัวกันแล้วทำให้ต่อมลูกหมากมันโตขึ้นนะครับเพราะการที่เราจะทานก็คือเราเราเราควรจะทานสามมื้อแต่ในกรณีที่ผู้ชายที่มีอาการมากแล้วนะครับมากแล้วทานอย่างน้อยสามมื้อแล้วก็ก็คือเช้ากลางวันแล้วก็ที่ดีที่สุดคือก่อนนอนนะครับไม่ใช่ตอนเย็นก่อนนอนนะครับ อาจจะทานก่อนอาหารหรือหลังอาหารเท่าที่ผมทดสอบดูไม่ค่อยมีความแตกต่างกันนะครับนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งส่วนที่คุณลีถามข้อที่สองบอกว่าเมื่ออาการดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับจะหยุดได้ไหม ผมไม่แนะนำให้หยุดเพราะว่าแต่เราอาจจะลดจำนวนมื้อลงได้นะครับอาจจะลดอาจจะเป็นว่าอาจจะทานตอนเช้าแล้วก็ไปไปก่อนนอนทดลองดูแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกมันยังติดขัดก็ต้องเป็นสามมื้อเหมือนเดิมนะครับส่วนถ้าเกิดจะหยุดหยุดไปเลยเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะเมื่อกี้ที่คุณพลวัฒน์มาแชร์เราเห็นนะครับว่า แกก็ทานอยู่แต่แกทานแบบไม่ไม่มีไม่มีวินัยในการทานสุดท้ายจะกลับมาเป็นอย่างหนักนะครับเพราะไอ้ตรงนี้ก็คือเราต้องยอมรับความจริงว่าเป็นแล้วเป็นเลย <laughs> นะครับเป็นแล้วเป็นเลยมันจะอยู่กับเราจนจนเราไปด้วยกัน <laughs> ครับ
พี่ลีเคลียร์ไหมคะ วันนี้ตอบชัดเจนนะคะ ท่านประธานมาตอบเอง มีท่านอื่นมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ เชิญได้เลยค่ะ
ครับขออนุญาตครับ ต่อเนื่องจากคำถามคุณลีนะฮะว่าระยะโรคของต่อมลูกหมากโตเนี่ยมีเป็นระยะหนึ่ง สอง สามไหมแล้วการทานเนี่ยจะต้องเหมือนกันทุกระยะไหมครับแล้วก็อันนี้ข้อหนึ่งฮะส่วนข้อสอง อาจจะมีลูกค้าหรือคนที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยเขาถามว่าถ้าทานสมุนไพรของเราเนี่ยต้องทานคู่กับยาหมอไหมหรือให้หยุดยาหมอเลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับคุณเคนครับวันนี้รับเกียรติจากเบอร์หนึ่งของ ซี ซี ไอ เราอะนะฮะครับคำถามของคุณเคนก็คือว่าระยะต่อมลูกหมากโตมีกี่ระยะถ้าเราแบ่งหยาบๆนะฮะเราแบ่งได้เป็นสามระยะ ระยะเริ่มต้นนะครับซึ่งในวัยก็ประมาณสักสี่สิบต้นๆนะครับซึ่งจะเริ่มสังเกตว่าจากที่เราเคยฉี่คล่องตัวหรือความ ปัสสาวะที่มันพุ่งแรงนะครับมันก็จะเริ่มมันจะเริ่มเบาลงนะครับนี่คือระยะเริ่มต้นนะครับซึ่งอาจอาจจะเห็นไม่ชัดเจนมากนักไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดเเราเราเราจะเริ่มทานตรงนี้เราก็ทานได้เลยนะครับอาจอาจจะทานก่อนนอนนะครับวันละเม็ดหนึ่งก็ยังก็ยังพอไหวอยู่นะครับส่วนระยะต่อมาคือระยะกลางระยะกลางนี้ก็คือมันต่อเนื่องจากระยะเริ่มต้นนั่นแหละครับอายุเราเริ่มมากขึ้นนะครับถ้าเกิดเราไม่มีการดูแลตัวเองหรือไม่มีการเสริมอะไรต่างๆเข้าไปเลยเนี่ย อาการอาการเนี่ยจากที่เราเคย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 ฉี่เคยเอ่อเคยฉี่แล้วมันพุ่งไม่แรงเนี่ยมันก็เริ่มมีอาการเริ่มติดขัดของการฉี่นะครับอันนี้คือระยะกลางระยะกลางนี่คือเราเราเราต้องมีการทานอย่างน้อยก็ต้องมื้อสองมื้อแล้วนะครับอาจจะมื้อเช้ากับมื้อก่อนนอนนะครับส่วนถ้าเกิดระยะสุดท้ายคือระยะปลายแล้วเนี่ยมันขึ้นกับความรุนแรงแล้วครับระยะปลายเนี่ยบางทีอย่างที่ของคุณพลวัฒน์เมื่อกี้ที่ผมเคยแนะนำไปถึงสามคูณสี่เลยไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะฮะเนื่องจากนั่นคือรุ่นรุ่นเก่านะฮะนั่นคือโทเมซิงรุ่นเก่าแต่ถ้ารุ่นใหม่เราเนี่ยผมคิดว่ายังไงยังไงแล้ว ความตรงนี้อย่างน้อยก็ต้องหนึ่งเม็ดหนึ่งครั้งละหนึ่งเม็ดสามเวลาหรือบางครั้งถ้าเกิดว่าคนที่เป็นอาการหนักจริงๆอาจจะต้องเพิ่มเป็นสองเม็ดแม้แต่พลัสทูแล้วก็เถอะนะครับเพราะว่าเอนไซม์ที่ออกมานะครับมันออกมาจำนวนเยอะมากเพราะตรงเนี้ยไอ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 โทเมซิงเราไลโคปีนเนี้ยมันจะวิ่งมาจับไอตัวเนี้ยเพื่อให้มันลดจำนวนลงเราเราเสริมระยะแรกให้มันมากไปก่อนแต่เมื่ออาการเราเริ่มเบาบางทุเลาลงมาแล้วเนี่ยเราก็ค่อยลดลงมาจากสองเม็ดเหลือหนึ่งเม็ดลงมาได้นะครับส่วนระยะปลายนี่ผมไม่แนะนำให้มันให้ลดเหลือจำนวนมื้อนะครับอย่างน้อยก็ควรจะสามมื้อไว้แล้วก็มื้อก่อนนอนที่สำคัญครับ
อืมค่ะ
ตอบคำถามคุณคุณเคนไหมครับ
ข้อสอบนะครับที่ว่าเรื่องการทานคู่กับยาหมอ
อ๋อครับครับ โดยทั่วไปนะฮะ จากการวิจัยของเราเนี่ยเราพบว่าเฉพาะทัวโทเมซิง พลัส ทู ของเราเนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วครับตัวเดียวเอาอยู่อยู่แล้วแล้วก็อย่างที่เราทราบแล้วนะครับว่าไอไอไอยาไอไอยาทางแพทย์แผนตะวันตกเนี่ยมันมีฤทธิ์ข้างเคียงตรงที่ว่ามันมันเป็นลดลดลดการสร้างเอนไซม์ไอตัว ดี เอช ที ไดไอโดเทสโทสเตอโรนนั่นคือเป็นลดเป็นลดของฮอร์โมนเพศชายลงไปด้วยคือไปยับยั้งการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชายลงก็ทำให้ความแข็งแรงของผู้ชายเนี่ยลดน้อยลงไปอีกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องพิจารณาดูในส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะครับว่าเฉพาะ Tomazing Plus ทูเนี่ยอย่างเดียวเอาอยู่อยู่แล้วครับ
ค่ะ ตอบคำถามพี่เคนเคลียร์ไหมคะ
โอเคขอบคุณมากครับ
เคลียร์ นะคะพี่เคนก็ขอบพระคุณพี่เคนมากๆนะคะในการ
ท่านต่อไป
ถามคำถามนะคะ เป็นคำถามที่น่าจะแทนใจผู้ชายทั้งโลกเลยทีเดียวนะคะ ทั้งเรื่องของโรคแล้วก็วิธีการดูแลตัวเองนะคะ มีท่านอื่นที่มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ เชิญได้เลยค่ะ ค่ะ เชิญพี่จีได้เลยค่ะ
เวลาที่ คนที่เป็นต่อมลูกหมากนะครับ มันจะมีคำถามที่ลูกค้ามักจะถามมาก็คือตัวค่า พี เอส เอ นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือว่า เมื่อทานตัวโทมาซิงนะครับโทมาซิงนะครับ plus ทู แล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะเข้าไปช่วยในเรื่องของตัวค่า พี เอส เอ นี้ยังไงบ้างครับทำให้ตัวค่าตัวนี้ลดลงบ้างไหมครับ
ครับ ค่า พี เอส เอ คือค่าบ่งบอกของความเป็นมะเร็ง ผมเรียนเมื่อตอนต้นรายการแล้วนะครับว่ามะเร็งต่อมลูกหมากโตกับต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันคนละโรคกัน ไม่มีความเกี่ยวข้องกัน แต่โดยทั่วไปนะฮะโดยทั่วไปเนี่ยคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตมักจะมีอาการของเอ่อเอ่อคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากโตมะเร็งก่อนนะฮะมักจะมีอาการของต่อมลูกหมากโตร่วมอยู่ด้วยนะครับที่การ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 ที่เราทานโทเมซิงเนี่ยมันลดการอักเสบซึ่งในนี้คือชัดเจนมากนะครับมันลดการอักเสบเมื่อลดการอักเสบก็มีความเป็นไปได้ว่าค่า พี เอส เอ ก็จะลดตามลงมาได้ด้วยครับ